บอกคุณว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่แบบว่าครูไม่มีวันทิ้งไปเลย คือจะให้สุดอะค่ะจะไปให้สุดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แหละแต่ว่าจะไปให้สุดจะอยู่ให้สุดอะค่ะแล้วจะสร้างคนรวยให้เยอะที่สุดจะสร้างผู้คนให้รวยคาตาผู้คนให้เยอะที่สุดครูไม่ใช่พูดแต่ปากนะคะสี่ปีใครที่อยู่กับครูมา สามสี่ ปีคุณย่อมเห็นว่าครูทำได้ในสิ่งที่ครูพูดทุกเรื่อง ครูบอกว่าครูจะจับรากหญ้าให้เป็นมหาเศรษฐีครูก็ทำได้ ครูบอกว่าครูจะเอามหาเศรษฐีมาขายด้วยครูก็ทำได้ ครูบอกคุณแล้วนะครูเดิน step ที่หนึ่งยังไงสองยังไงสามยังไงและสี่ยังไงแล้วตอนนี้ครูค่ะจะเอาคนรากหญ้าขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีแล้วจะเอามหาเศรษฐีนั่นแหละ ไปเป็นโคตรมหาเศรษฐีให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะเอาคนระดับโลกระดับประเทศเพราะเราจะเอาผู้คนทั่วโลกอะค่ะมาซื้อเราเพราะฉะนั้นนะคะทำไมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแบรนด์นพเก้าอะค่ะสายต่างประเทศมีต้อง หกเจ็ดสิบ ประเทศคุณไม่ต้องแปลกใจเลยครูบอกคุณแล้วว่าถ้าครูจะทำอะไรครูคิดก่อนล่วงหน้าหนึ่งปีเสมอ ไม่ใช่วันนี้อยากทำอะไรอีกสามวันทำไม่ใช่ มันต้องคิดรอบด้านนะคะหันขวาหันซ้ายหันหน้าหันหลังทุกคนต้องได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เราทำแม้กระทั่งผู้บริโภคฟังนะถ้าครูเห็นแก่คนขายอย่างเดียวคนขายจะต้องได้คนขายจะต้องรวยคนขายจะต้องนี้นี้นี้ฟังนะเราจะไม่ได้ผู้บริโภคค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองแล้วว่าคนขายจะต้องรวยได้จริงผู้บริโภคจะต้องเห็นผลจริงพอเห็นผลเห็นผลลัพธ์ผู้บริโภคต้องมาเป็นผู้ขายสิ่งนี้ต่างหากค่ะที่มันออกจากหัวครู หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเมื่อคุณดูนะเมื่อก่อนครูไม่เคยยิง ad แม้แต่บาทเดียวไม่เคยยิง ad ไม่เคยจ้างทำภาพภาพที่คุณเห็นสวยๆเมื่อตอนปีแรกอ่ะมาจากน้องของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ครูไปเรียนเขาเป็นเพื่อนกับครูในห้องเรียนแล้วเขาอาสาทำภาพให้พี่ลุงพี่ป่านรู้จักดี เขาทำเว็บไซต์ให้ฟรีเอ้ไม่ใช่เว็บไซต์สิเขาทำเพจให้ครูฟรีเขาทำภาพให้ครูฟรีเขาทำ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 ทุกอย่างอะค่ะเพราะตอนนั้นเราเรียนด้วยกันแล้วเราก็เอื้อกันนะคะเราก็เอื้อกันอาศัยกัน ไม่เคยยิง ad แต่อย่างที่ครูบอกเป้าหมายของครูคือเข้าปีที่ห้าปีที่สี่เข้าปีที่ห้าครูบุกตลาด ทุกช่องทาง ครูพูดปีไหนเป๊ะปีนั้นเลยนะคะไม่ใช่แค่เพิ่งมาพูดนะคะพูดก่อนเสมอ นะคะพูดก่อนเสมอ คุณดูนะยังไม่ทัน เข้าปีที่ห้าเลยค่ะ เต็มปีที่สี่จะโดดเข้าปีที่ห้าเป็นไงคะเริ่มมาแล้วค่ะ ข่าวดีเริ่มมาแล้วค่ะ ติดตามนะคะ ติดตามนะใครที่อยู่ที่นี่ยังไม่แชร์แชร์นะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาให้นพเก้าได้กรี๊ดสนั่นซอยค่ะจะบอกเลยว่าคุณจะกรี๊ดหนักมากนะคะถ้าแต่มันพูดยังไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ คนที่ขายนพเก้าจะมีเรื่องให้กรี๊ดจะมีเรื่องให้ไม่พอขายจะมีเรื่องให้แบบ ขนาดอีแม่พูดเองอีแม่ก็อยากจะหลุดหลายทีแล้วนะคะแล้วสิ่งที่ครูเอามาให้คุณดูอะค่ะว่านพเก้าได้รับคัดเลือกหนึ่งในสี่สิบให้เป็นสินค้าที่อะไรนะเดี๋ยวนะต้องไปดูรูปนะคะเดี๋ยวจะพูดผิดเนาะ อันนี้ค่ะไม่ใช่อันที่ครูจะมาปล่อยให้คุณในวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้ารอฟังอีกรอบนะจ๊ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคไหมคะอ่ะขออ่านนะจ๊ะ อ้าว ขออ่าน ภาคภาษาอังกฤษ นะคะคุณชนิตานะคะคุณชนิตา อ่ะนะคะเรานะคะฟังดีๆนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณชนิตาแดงวิชัยประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะคะได้รับการประเมินผลและรับรองความนิยมคุณภาพและมาตรฐานนะคะ Top Thailand Quality นะคะ Award สองพันยี่สิบเอ็ด ธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะก็คือเป็นหนึ่งนะคะที่ได้รับโล่อันนี้นะคะโล่อันนี้คือโล่หนึ่งในสี่สิบผลิตภัณฑ์นะคะของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ที่ได้รับมาตรฐานคัดเลือกโอเคไหมคะ อันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคะอันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคะยี่สิบเก้ามิถุนาค่ะ เด็ดกว่านี้แล้วมีข่าวดีแจ้งมากกว่านี้เยอะมากนะคะอันนี้จิบจิบ อันนี้จิบจิบนะคะจิบจิบหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรายังมีข่าวดีที่มากกว่านี้เยอะคุณคะนี่ขนาดแค่ข่าวดีเดียวนี่ขนาดแค่แบบผลการรับรองของแต่ละแลบยังออกไม่หมด คุณคะยี่สิบเก้ารอฟังค่ะปักหมุดรอฟังว่ารับประกันค่ะว่าครูบอกแล้วพวกคุณจะแบบกรี๊ดหนักมากนะคะมันจะกระทุ้งออกมาข้างนอกแล้วค่ะ